สวัสดีครับ DorDeawStory ครับ ก็วันนี้ มาติดๆกันเลยนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับเจ้า Adidas adios หก นะครับ หรือ Adidas adios หก นะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เปิดตัวในบ้านเรามาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สีขาวนะครับที่เข้ามาเปิดตัวในบ้านเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าสีขาวเป็นไง สีนี้เอ่อเป็นสีที่ผมสั่งจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นสีแดง แดงแดงส้มๆนะครับ ก็ ตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าตอนที่สั่งมาตอนแรกอาจจะเป็นแบบหน้ากว้างด้วย แต่พอได้มาเป็นแบบเป็นแบบหน้ากว้างเลยนะครับสำหรับสี สีแดงของที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ ด้วยความอยากลอง อสีแดงนะครับ เพราะว่าสีขาวสั่งเจ้า Adios สอง ไปแล้ว Adios Pro สอง ไปแล้ว ก็เลยอยากได้สีอื่นบ้างก็เลยตัดสินใจสั่งเจ้า adios หก สีแดงมานะครับ ก็ สวยถูกใจมากนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับเจ้า adios หก ว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็ เริ่มแรกก่อนเลยครับ ดูที่ upper upper นะครับ เปลี่ยนแปลงไปจาก Adios ห้า อย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็จะเป็นผ้าเมชนะครับ เป็นผ้าตะข่ายชั้นเดียว แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะบุ กำมะหยี่ เป็นกำมะหยี่นุ่มๆนะครับ เหมือนเจ้า Adios Pro สอง นะครับ เป็นกำมะหยี่หุ้มด้านหน้าเหมือนกัน <coughs> แล้วก็จะมี แถบสามขีดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็น แถบสามขีดแบบ ทึบนะครับ ไม่ได้เป็นลายพู่กันเหมือนเดิมละ ก็ ตรงนี้ ตรง heel cup ก็จะมีการบุเป็นฟองน้ำนุ่มๆนะครับ ส้นก็ heel cup ค่อนข้างแข็งเหมือนกัน แล้วก็ ลิ้นนะครับ ลิ้นตัวนี้ ก็เป็นลิ้นแบบ ถูก fix ไว้นะครับ fix ด้านข้างไว้ ก็ไม่ใช่ลิ้นแบบ อิสระเหมือนเจ้า Adios สอง นะครับ ก็ถูก fix ไว้เหมือนกับเจ้า Adios ห้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไปมาดูสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยก็คือชั้นพื้น midsole นะครับ ก็มีการเอาเจ้า โฟม Boost ออกไปละ ก็ใส่มาเป็น Lightstrike Pro กับ Lightstrike นะครับ สองชั้นผสมกัน ซึ่งความสูง นะครับ ความสูงของเจ้า Adios หก ดูสูงขึ้นกว่า Adios ห้า รุ่นเดิมนะครับ ก็ สำหรับความสูงตัวนี้ก็ ด้านท้ายอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ด้านหน้าเป็น สิบเก้า มิล ก็เป็น drop แปด มิลนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ ตัวเนี้ยก็ ผมคิดว่าน่าจะทำมาไว้สำหรับ ไม่รู้มันจะเป็น flat racing เหมือนเดิมไหม เพราะว่า ยังเดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูว่ามันจะให้ feel เป็นรองเท้า flat racing เหมือนเดิมไหมนะครับ ก็สำหรับต่อไปมาดูที่พื้นนะครับ พื้นก็ยังคงเป็นยาง Continental เหมือนเดิมนะครับ ก็มียาง Continental ยาง สุดหนึบของเราแล้วก็มีความคงทนมากนะครับ ก็ยังมี Torsion System เหมือนเดิมนะครับ ที่ พื้นด้านล่างนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ไม่ได้มีแผ่นคาร์บอนใดๆนะครับ ก็มีแค่ Torsion System แล้วก็โฟม Lightstrike Boost Lightstrike Pro กับ Lightstrike นะครับ ผสมกัน สอง ชั้น ก็ รูปร่างเปลี่ยนไป พอสมควรครับ ดู คลาสสิก มากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูมีความสูงเพิ่มมากขึ้น ส่วนพื้นรองด้านใน พื้นรองด้านในถอดได้นะครับ พื้นรองด้านในถอดได้ นะครับ ก็ ลิ้นก็คล้ายๆเดิมครับ ก็ยังคล้ายๆกับพวกบอตตันสิบนะครับ มีความแข็งนิดนึงก็ใส่ถุงเท้าข้อต่ำก็อาจจะโดนบาดได้สำหรับลิ้นก็ต้องลองดูนะครับ ก็ สำหรับเรื่องน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยครับเขาเคลมไว้ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด กรัม ที่ไซส์น่าจะเป็นไซส์ แปด ยู เค นะครับ ก็ เท่าที่สัมผัสดูผมไม่มีตาชั่งพอดีดูเอาตาชั่งมา ก็ เดี๋ยวลองถือเทียบดูกับเจ้า Adios ห้า นะครับ ก็ ผมว่าน้ำหนัก พอๆกันอะไม่ต่างกัน ผมว่าตีเป็นว่าไม่ต่างกันแล้วกัน แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้เลยคือความหนานะครับ ความหนาของพื้นนะครับ ชั้น midsole นี่ อันนี้คือ Adios ห้า นะครับ นี่ Adios หก นะครับ ความสูงเปลี่ยนไปละ ไม่รู้ว่าอารมณ์ Flat Racing ยังจะมีอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวต้อง จะไปลองวิ่งดูแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า ยังมีความเป็น Flat Racing เหมือนเดิมไหมสำหรับเจ้า Adios หก ตัวนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งแล้วเดี๋ยวจะมากลับมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่า Adios หก เป็นอย่างไรบ้างครับ ครับ ก็ไปลองใส่วิ่งมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Adios Pro หก นะครับ ก็ สัมผัสแรกที่ได้รับเลยนะครับ ก็คือมันยังมีความเป็น flat dressing อยู่นะครับ ก็ยังรับรู้ถึงแรงกระทบจากพื้นถนนอยู่นะครับ ก็ ควงขาได้สนุกดีนะครับสำหรับเจ้า Adios หก นะครับ ก็ส่วนเรื่องการสวมใส่นะครับ ตัวเนี้ยหน้าผ้าผมว่าค่อนข้างใส่สบายมากนะครับสำหรับเจ้า Adios หก ตัวเนี้ย มันมันมีความ ไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็ไม่นุ่มจนเกินไปนะครับสำหรับ Upper ก็ พัฒนาขึ้นมาได้ดีกว่าตัว Adios ห้า นะครับ ที่เป็นโค้งแข็งๆนะครับ ก็ ส่วนเรื่อง ตรงช่วง heel cup นะครับ ตัวนี้ก็สามารถล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับสำหรับ Adios หก นะครับ ก็ มีการบุนุ่มด้วยก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง การจะเจอรองเท้ากัดที่เอ็นร้อยหวายนะครับ ส่วนเรื่องยาง Continental นะครับ ก็จิกพื้นได้ดีมากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อะไรอีก อ่าผมว่า มัน ใส่ได้ง่ายขึ้นนะแบบว่าปกติถ้าเราใส่ตัวพวก Adios ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อะไรพวกเนี้ยก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นรองเท้าที่แบบ ต้องแบบ ต้องแรงแล้วต้องแบบได้รับแรงกระแทกขึ้นมาที่ขาแรงๆแล้วสำหรับคนที่ขาแข็งแรงเท่านั้นแต่ผมว่าตัวเนี้ยคนที่ขาอาจจะยังไม่แข็งแรงมากนะครับก็ สามารถใส่ได้นะครับสำหรับเจ้า อ่า Adios หก ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับถ้า ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับก็ยังไงผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ